มีแฟนคลับเนี่ยคนเกาหลีและต่างชาติมารอหน้า flagship เนี่ยเต็มไปหมดเลยทุกคน ซึ่งอุ๊ยเขาทาปากอยู่ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของทาง 3CE นะว้ายน้องมิวตัวจริงสวยมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะคนสวย
อุ้ยเมื่อกี้แอบทาลิปอยู่ค่ะ
อุ้ย Cashmere Hug Lipstick แน่เลย
แน่นอนอยู่แล้ว แล้วตัวนี้ก็คือเชื่อว่าหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าหนูทาสีอะไรบ้างใช่ไหมคะ
พี่ยังอยากรู้เลยเพราะว่าสีปากกระโดดเด้งออกมาเลย
อันไหนลองดูซิเป็นสีนี้สวยเหมือนกันเนี่ย
เพราะว่าของพี่อะทาเป็นสี taupe beige
อ๋อ
แล้วของน้องมิวอะคะ
เป็นสี Hush Red ค่ะ เบอร์ 08 นะคะ แต่จริงๆแล้วหนูแอบทาเหมือนผสมกัน
Ombre
ใช่กับตัวนี้เลยเบอร์
นี่ค่ะทุกคน
01 สีโอ๊ตนะคะ ตัวนี้ก็จะออกแบบนูดๆส้มๆนิดนึงค่ะแต่ตัวนี้ที่หนูแบบว่าจึ้งมากตอบโจทย์ช่วงนี้หนูว่าหนูรบกวนหน่อยนะคะ
อืม ค่ะ ได้เลย
ช่วงวาเลนไทน์นี้อย่าลืมนะคะ สีนี้เลยจึ้งมาก
อืม อื
อ่ะทาโชว์ขอทาโชว์สักที
ม อ่ะสวย ย้ำอีกรอบเผื่อแฟนคลับน้องมิวอ่ะฝากด้อมหน่อยฝากชื่อด้อมนะคะแล้วก็ฝากสีที่น้องมิวทานิดนึง
มาเมิฟจ๋าสีนี้นะจ๊ะจึ้งมาก Hush Red เบอร์ 08 นะจ๊ะ
และไหนๆก็ไหนๆมีคำถามนิดนึงเนื่องด้วยวันนี้เนี่ยเป็นวันวาเลนไทน์
ไว้
มีไอเดียในการเลือกซื้อเครื่องสำอางเลือกซื้อลิปอะไรให้กับคนรู้ใจนิดนึงไหมฝากพูดเลย
โอ้ คือเมื่อกี้หนูพูดไปหมดแล้ว
อุ้ย
พูดไปหมดแล้วทำไงดีอ่ะงั้นพูดใหม่
ย้ำอีกรอบหนึ่ง
<laughs> คือหนูคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะอาจจะซื้อของขวัญให้คนพิเศษอะไรก็ได้จริงๆแบบสำหรับหนูอะลิปสติก
<laughs> ค่ะ
จะซื้อให้ใครก็ตามแต่เราแค่เลือกสีแต่ถ้าจะซื้อให้หนูอะสีนี้นะคะ
อืม ว้าว
<laughs> Hush Red ค่ะ Hush Red
โอเคแล้วนิดนึงไหนๆว่าครั้งนี้เนี่ยเราก็มาทริปนี้ด้วยกันนะคะทริปแบบ
ค่ะ
Dream Cashmere Trip นะคะโซล2025 เป็นยังไงบ้างกับทริปนี้ที่เมื่อวานเราไป Pop Up Store ด้วยแล้วก็มาที่ Pink Space Hotel ตรงนี้ขอสอบถามความรู้สึกนิดนึง
ต้องบอกก่อนว่าหนูอ่ะไม่ค่อยได้ไป pop-up ที่ไหน แต่ที่นี่คือชอบมากเขามีน้องเหมียวหนูเพิ่งลงรูปไป
ค่ะ อ่า
น้องเหมียวตัวใหญ่มากแล้วสีชมพู
ค่ะ
หนูชอบตรงที่ว่างานเขาอะเหมือนมีกิจกรรมให้ทำมากมายเลยค่ะ แล้วก็แอบไปทำแบบพวงกุญแจพวงกุญแจมาแล้วก็ได้
อืม
personal color
อุ้ยแล้วพอได้ test personal color เนี่ยรู้หรือยังว่า personal color ของตัวเองเป็นโทนไหนอะไรยังไงเนี่ยลองป้ายยาแฟนคลับได้นะ
จริงๆแล้วถ้าหนูจำไม่ผิดอาจจะเป็น warm ค่ะแต่ว่าต่อให้หนูเป็นเฉดสีไหนแต่สีเนี้ย
ค่ะ
ถูกต้อง เข้ากับชุด
อืม อ่ะสุดๆเลยซึ่งบอกเลยว่าเรื่องของ personal color ไม่ว่าจะเป็น warm tone cool tone เนี่ยอ่ะทาง 3CE เขามีมาตั้งนานแล้ว แล้วเป็นเจ้าแรก
ใช่
ๆ ที่บุกเบิกเลย แล้วที่สำคัญแม้ในแพ็กเกจของลิปตัวใหม่ Cashmere Hug Lipstick เนี่ยเขาได้นำความแบบว่ามีความ cool tone warm tone แล้วก็มีดีไซน์ต่างๆ ที่มาอยู่ในแท่งลิปสติก
อุ๊ยนี่เอาของหนูก็ได้เพราะว่าหนู
ดูของน้องมิวมือสวยด้วย
เอ้ยหนูเพิ่งใช้มา
ใช่ คือแท่งเนี่ยเขามีการสลักแบบ
น่ารักมาก
โลโก้ 3CE ไว้อย่างชัดเจน
ใช่ค่ะ
ตัวปอกเนี่ยคือไล่ ombre ไล่เฉดสี แล้วก็ตัวลิปสติกเนี่ยที่เขาแบบว่าตัดโค้งมาที่แบบว่า sharp มากด้านบนแบบนี้นะคะ สามารถใช้เขียนขอบปากได้เลย ส่วนฐานด้านล่างก็จะกว้างเพื่อที่จะรับกับรูปริมฝีปากของทุกคนได้
แล้วพกพาสะดวกมากหนูอยากป้ายยาอีกนิดนึงได้ไหม
ใช่ เอาเลยพี่เนี่ยจะซื้อตามน้องแล้วเนี่ย
ช่วง แต่ก่อนคือช่วงเนี้ยใครที่มาเกาหลีหนูอยากแนะนำให้ไปแบบ pop-up ที่หนูไปเมื่อวาน
อืม
คือมันน่ารักมากๆแล้วแบบมีมุมถ่ายรูปเยอะมากหรือบางทีเราอาจจะได้ช้อปปิ้งอีกเยอะแยะมากมายค่ะ
ค่ะ ใช่ ซึ่ง Pop Up ที่เราไปกันมาเมื่อวานอยู่ย่านซองซูนะ
ใช่ค่ะ
ส่วนที่เนี่ยที่เรามาวันนี้ก็คือเป็น Pop Up Store ที่เมียงดงนะคะ เป็น Pink Space Hotel ที่จริงๆอ่ะเขามี 5 ชั้นเลย แต่ว่าเราอะอยู่ชั้นแรกใช่ไหมแล้วก็จริงๆอ่ะมันเราพาทัวร์กันทั้งหมดอ่ะ3ชั้น เออ แต่ว่าจะมีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้น
หนูแอบไปมาเมื่อกี้ข้างบน
เป็นยังไง
สวยมากเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวทุกคนอาจจะได้ขึ้นไปดูเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ซึ่งเดี๋ยวพอเราสัมภาษณ์อะไรเสร็จเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายรูปด้วยงานข้างบน
หนูจะแอบไปถ่ายรูปเยอะ
ใช่เพราะว่าสวยมาก ถ้าทุกคนอดใจไม่ไหวอยากดูชั้น 2 แล้ว เดี๋ยวเจนจะพาขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราให้น้องมิวลองเล่นลิปสติกเติมหน้าอะไรไปแบบพลางๆก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะพาน้องขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่ง
ๆเจอกันอีกทีหนูอาจจะหน้าเต็มแล้วเพราะว่าเล่นเยอะไปหน่อย
เล่นเยอะเออโอเคมี FC ฝากขอมาว่าให้น้องมิว pose หน่อยสวยๆกับตรงบาร์ลิปตรงนี้นิดนึงอ่ะเดี๋ยวพี่วาง
ทุกคนหนูชอบมากมีคนโพสท่าแทนหนูเมื่อกี้
เอาเลย เร็ว ลอง pose หน่อย แล้วก็ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ แคปหรือสกรีนหน้าจอเอาไปลงโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มได้เลย อย่าลืมแท็กหาน้องมินแท็กหา 3CE Thailand ด้วย อ่ะ โพสเลย ในขณะที่น้องมิวโพสพี่เจก็จะพูดรายละเอียดผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยๆนะคะ 3CE Cashmere Hug Lipstick นะคะ ลิป matte นุ่มๆ ดุจแคชเมียร์นะคะ มีให้เลือกมากถึง 10 เฉดสีนะคะทุกคน เฉดสีไหนใครชอบอะไรอยากให้ไปทดลองไปสวอชเล่นกันได้นะคะ หากใครสนใจก็ไปซื้อได้ที่ 3CE Official Store ที่บ้านน้ำเงินบ้านส้มนะคะ และที่สำคัญหากใครอยากซื้อง่ายๆเดินไปได้เลยที่ EVEANDBOY แล้วก็ Beautrium ก็มีจ้า สวยสุดๆ
อยากถ่ายอีกแล้วอะ
สีที่น้องมิวใช้นะคะ ไปตำกันให้ขาดตลาดได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องมิวบอกว่าเดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์นี้เราจะเข้าไปดูเทรนด์ของตัวเองนะคะ อย่าลืมปั่นเทรนด์นะให้น้องมิวด้วย เออ
ฝากด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวจะเจอกันนะคะน้องมิวเดี๋ยวพี่พาขึ้นไปดูชั้น 2 และชั้น 3แป๊บหนึ่ง
โอเคค่ะเลยหนู
อ๋อ แล้วขอฝากนิดนึง ถ้าใครยังดูอยู่ตอนนี้จำไว้นิดนึงแล้วเดี๋ยวคืนนี้เราไลฟ์กันอีก
ใช
เว่ลาไทยคือ1 ทุ่มตรง เออ ที่บ้านส้ม
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะให้หนูป้ายยาก่อน
เออ ขอไปยาก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยน้องมิวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
안녕
안녕
ครับนี่ตอนนี้เรากำลังพาทุกท่าน
<laughs>
ไปสู่ดาวแบบดาวไหนดี
ดาว 3CE
ดาว 3CE
เอออันเนี้ยคือคอนเซปต์แบบว่า
นี่
garden แบบเขาเรียกว่า alien garden จริงๆคอนเซปต์อวกาศจริงๆ
Alien Garden
ทุกคนคือถ้าทุกคนมาตรงนี้ตามพวกเรา 3 คนนะคะ ก็จะได้แบบ location ในการถ่ายรูปถ่ายคลิปที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครแน่นอน
คือเอาจริงๆ คือสวยมากเลยนะ
ค่ะ
คือเข้ามาตอนแรกคือประทับใจ
ใช่
แล้วเขามีแบบ photo booth ให้เราถ่ายรูปด้วย
แน่นอน
แอบไปถ่ายมาแล้วปะเนี่ย
เออ
ผมตอนแรกยังไม่ถ่าย ผมมีเวลาแต่ผมรอพวกคุณมาถ่ายรูปด้วย
อ๋อ
เอ
กัน
โอเค
อ
คือเก๋ เพราะว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องการแบบถ่าย photo booth มาก
ถูกต้อง
ใช
คือแบบผ่มเวลาเดินแบบตาม street คือจะเห็นร้าน แต่ว่าวันนี้ 3CE มีแบบให้เลยถึงที่
ใช่
แล้วน่ารักด้วย
ถูกต้อง แล้วพูดถึง 3CE เนี่ย ความแฟชั่นต้องมา ดูการ styling ของน้อง ๆ ทั้ง 3 คนเอาไว้ได้ เผื่อใครจะแบบแต่งตัวแล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็ช้อปปิ้งสินค้าที่นี่ ก็แต่งตัวสวย ๆ มารอไว้เลย เพราะว่าแต่ละมุมแต่ละชั้นเนี่ยสามารถถ่ายรูปถ่ายคลิปได้เยอะแยะมากมาย
ใช
เดี๋ยว่ขอสักประมาณ 10-20 วิให้น้องทั้ง 3 คนอ่ะโพสทั้งโพสพร้อมกันเลย 3 คน อาจจะให้น้องมิวยืนตรงกลางเป็นผู้หญิงสวยๆ
ได้เลยครับใช่
อ่ะโพสรูปโพสแบบโพสสวยๆเลยแล้วเดี๋ยวคลิปต่างๆ เหล่านี้เดี๋ยวเราเจอกันในเทรนด์
ขออนุญาตได้ไหมคะขออนุญาตขายลิป
นี่
เอาเลยเอาเลย
โอเค
แค่ถือมาไม่วางเลยอ่ะ
อืม
มาขายลิฟต์
ชันด้วยเหรอ
อ่ะขยับ
อ่า
ก็จะ
นี่ คือมันน่ารักมาก คือสีแบบเห็นเฉดสีข้างนอกคือรู้เลยว่าแบบประมาณไหน
ใช
แล้วคือ่น่ารักคือตรงที่ว่าเขามี detail ของลิปที่มันเป็นแบบว่าผ้าแคชเมียร์เนี่ย
แคชเมียร์ใช่
และสลักใช่เขาสลักชื่อ
แล้วแบบ 3CE
3CE ไปที่ตัวลิปเลย
น่ารักมาก
เนี่ยสวยมาก แล้วแบบแค่เห็นก็รู้สึกว่าแบบมันนุ่ม
แกรม
มัน glam แล้วมันดูนุ่มมากแบบ
อืม
แล้วดูตรงนี้ที่แบบเป็นตรงปากตรงเนี้ยมันพอดีกับปากริมฝีปาก
เรารู้เลยว่าใช้เยอะมาก
ด้านบนเอาแบบใช่วาดขอบปากได้
แอบใช้เหมือนกัน
นี่
ใช
เออ แล้วเดี๋ยวดูเลยว่าใช้ไปแล้วเพราะว่าเนี่ยแคชเมียร์ตรงนี้มันหายไป
่ ทากันใหญ่
ทาไปเยอะพอสมควรเหมือนกันค่ะ
ดี
อยากอวยได้ไหมอ่ะ เป็นเนื้อ matte ที่นุ่มมากแล้วติดทนมากเพราะเมื่อกี้
อ๋อไม่ได้ยินมาคุยแบบนี้
อืม
พี่ช่างแต่งหน้าบอกว่าทำไมไม่ได้อาบน้ำหรอฉันไม่ออก
แล้วก็ฝากผลงาน
อ๋อ
ก็คือแดงแดงกว่าสีเสื้อพี่ก็คือสีปากพี่แล้วอะ
เดี๋ยวเราจะให้ทวนทีละคนเป็นแคมเปญนิดนึงเมื่อกี้ทางแบรนด์ฝากว่าเดี๋ยวให้โพสต์ภาพแบบวิดีโอนิ่งทีละคนแบบหนึ่งคนแล้วประมาณแบบ 10-20 วิ
ได้ ให้น้องก่อนเลย
โอเค
อะใครก่อน
เรียงตามอายุน้องไว้ก่อนเลยค่ะ
จริงๆด้วย
ถ้าเรียงตามอายุอะไปก่อนเลย
อ่า
อ๋อน้อยไปมาก
กี่วินะครับ
เอาแล้วแต่เลยทางแบรนด์มองอยู่
เอาแล้วแต่
เสร็จแล้วอยากให้น้อง ๆ ทุกคนฝากสีที่ตัวเองทา แล้วก็ฝากแคมเปญที่กรุงเทพวันที่ 21 กุมภาด้วย เออ ตามกันได้เลยนะคะ สีของกองทัพพีคนะคะ นี
นี่่อ่ะนิดนึง
นี่
โอ้โห
เออ บตบก
เฮ้ย beauty blogger
อย่ายอมกันนะ
ไว้
นะ อย่ายอมกันนะ ออฟโรดกับน้องมิวนะ
มีพื้นที่กว้างกว่านี้ไหมคะ หนูอยากตีลังกาใหม่
อ่ะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
โอ้โห รันเวย์รันเวย์รันเวย์
break dance
เออ โอเค
แต่อยากอวยอะว่าแบบเอาวันนี้วันวาเลนไทน์ใครที่คิดไม่ออกว่าจะไปไหนแล้วอยู่เกาหลีเมียงดงแล้วก็ 3CE ก็คือจึ้งมากเขามี
ค่ะ ค่ะ อืม อืม จริง ๆคนมา
หลายชั้น
ใช่
เมื่อกี้เหมือนที่เนาะอุ๊ยเดี๋ยวนะ
เอ้ย เอาแล้วเหรอ ดูความแสนซนของน้อง ๆ นะคะทุกคน
เอ้
น้องมิว น้องมิวหนูเข้าไปเลย
ย
หนูอย่ายอม หนูแย่งพื้นที่ในการโพสต์หน่อยเร็ว เออ อ่ะ เอาเลย เมื่อกี้อยากจะตอกย้ำต่อที่น้องมิวพูดนิดนึงเผื่อใครอยู่เกาหลี 3CE Pink Space Hotel ที่เมียงดงเนี่ย มาถ่ายรูปถ่ายคลิปแล้วมาช้อปปิ้งกันได้นะคะ เออดูออฟโรดทำจมูกบานเหรอลูก
น้องออฟโรด
<laughs> เออ สีน้องกองทัพพีคเป็นสี taupe beige ออฟโรดสีอะไรลูก
Cozy
Cozy Whisper ที่ทำเมื่อวานเขาบอกอ่ะน้องมิวสีอะไรลูก
คนหนูแฮชเลสค่ะ
อ่าเรด
Hush Red
ครับผม
โอเค ต่อไปน้องมิวอย่ายอม เดี๋ยวต่อไปเป็นของน้องมิว ถึงคิวหนูแล้ว
ถึงคิวพี่แล้ว
ถึงคิวพี่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคได้เลยครับได้เลยครับพี่
เดี๋ยวให้สองหนุ่มสองหนุ่มรอในตู้สติกเกอร์ เดี๋ยวเข้าไปถ่ายกัน โอเคน้องมิวอย่ายอมเขาลูก ดูไว้นะสาวๆ ข้างนอกจะหนาวเพียงใด แต่ถ้าข้างในเฉี่ยวฉีก อย่าไปยอม ขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายคลิปข้างบนได้เลย เรามี reference จากน้องมิวแล้ว นี่ และอย่าลืมนะคะสำหรับน้องมิวนะคะ เดี๋ยวคืนนี้นะคะ1 ทุ่มเวลาไทยเรามาไลฟ์กับน้องมิวกัน เดี๋ยวเจนกับน้องมิวนะจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งกันนิดนึง บ้านส้มเบาๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าเจนจินดานับจากนี้ก็อยู่กับน้องมิวไปอีกยาวๆจนถึงคืนนี้เลย กลับกันพรุ่งนี้นะคะ โอเค สีของน้องมิวคือสี
ตัวนี้ฮัชเลฟค่ะ
Hush Red นะคะทุกคน โอเค อ่ะ และนี่ค่ะ อีกที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำเขามีตู้ถ่ายสติกเกอร์ เดี๋ยวส่องโอเค อาจจะต้องเข้าแบบว่าจำนวนน้อยนิดนึงเพราะว่าอ่ะทุกคนให้ดูmoment อันนี้นิดนึงกองทัพพีเราอัพโหลด เข้ากันไปแล้ว เข้ากันไปแล้ว ในขณะที่หนุ่มๆทั้งสองกำลังถ่ายตู้สติกเกอร์เล่น ๆ อยู่ เราขอฝากนะคะ เดี๋ยว 3CE Cashmere Hug Lipstick เนี่ยเราจะมีอีเวนต์ใหญ่ใจกลางเมืองที่กรุงเทพเรานะคะสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่เกาหลีตามมาไม่ทัน เดี๋ยวเจอกันวันที่ 21 กุมภา22 23 ก็ยังจัดนะคะ ทุกคนยิ่งใหญ่มากแล้วพูดได้ไหมว่าน้องมินนี่ว้ายพูดได้ไหม เจอกับน้องมินนี่ The Idol ได้เลยนะคะ ที่สยามพารากอนนะคะ วันที่ 21 กุมภาพันธ์
ตอนนี้กำลัง
เดี๋ยวรอรูป
test ระบบอยู่
test ระบบ
เพราะว่านี่ผมเห็นนี่เป็น AI
งั้นหนูทาลิปรอนะ
ทาลิปรอ
เฮ้ยมาแล้วอุ้ยโอ้โห
ทาลิปรอ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ต้องให้กล้องดู
เป็นระบบ AI ดูดูดูอยากเห็นหน้าแบบเป็นพี่มิวอะ
เป็น AI
เอ้ยนั่นพี่ต้องเข้ากับหนูแล้วแหละ เดี๋ยวเราไม่ยอมอ่ะสองหนุ่มแล้วเป็นสองสาวได้ไหม
หนูยืนเบ่งกล้ามได้ไหม
ไม่ผมว่าอันนี้มันธรรมดาไป
เอาเลย
เดี๋ยวเราจะให้แบบว่าเป็นพี่มิวแต่ว่าเป็นแบบว่าเป็น male เราเป็น female สองคน
อ๋อสลับเล่ลับสลับ
โอเค แต่ว่ามันได้ แต่ว่าได้ทีละสองคนนะครับ
อ่ะก็เดี๋ยวเข้ากับน้องมิวให้
ได้
เออ เดี๋ยวเราจะฝากให้ดูแลรายการให้หน่อยเนี่ย
แต่ว่าเป็น ได้
อ่ะฝากถือไม้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวผมดูแล สวัสดีครับผมรถกันพลนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็จะทำ
ไม่เป็นออฟโรดเข้าแล้วกันเข้าแทนพี่
อ่า
พี่เป็นหน่วยเชียร์วิดบึมอ่ะ
อ่า
แต่ถ้า
เข้า
ได้อ่ะ
ดูดีๆหน้าเราคล้ายกันมีความเป็นพี่น้อง
อุ้ย
ว้า
เขาบอกว่า
เป็นฝาแฝดกันหรือเปล่า
กลางเมืองที่พารากอน 21 กุมภาพันธ์นี้เผลอๆเขายกตู้ติ๊กเกอร์ไปนะว่าไป
พาพารากอน
เฮ้ย
ถูกต้อง
เป็นตู้ติ๊กเกอร์อะไรครับ AI
แน่นอนแบบเดี๋ยวนี้
เออ ตู้ติ๊กเกอร์นี่รู้อายุเลยอ่ะ
ตู้สติกเกอร์ป่ะพี่มิว
อ่ะน้องมิวมาโอเค
เรามาลองดูกันดีกว่า ในนี้นะครับก็จะมี
อืม
ให้กดเป็น AI 2นี่มันจะเป็น feel อย่างนี้
อืม
หนูเชื่อแล้วความพิธีกรของเขามาจริง
ธีมอวกาศนะครับ แล้วก็กดไปตรงนี้ครับพี่มิวอ่ะ touch to start ตรงนี้อ่ะแล้วก็จะมี condition ตรงนี้ กด อ่ะผมเป็น female
อือหือ
พี่เป็น male นะ
ได้
อืม
เอาละ
สรุปหนูจึง
โอเคเดี๋ยวผมทำหน้า
แต่ว่าหน้าเราจะเปลี่ยนไปอีกคนนึงเลยอ่ะ เมื่อกี้เห็นแล้วอ่ะ
เอ้ยหรือว่าพี่ต้องทูอ่ะเอาไหม
เออ
แล้วน้องแบบ
Cashmere Hug Lipstick Cashmere Hug Lipstick ทุกคนอยากสวยอยากหล่อแบบนี้ Cashmere Hug Lipstick
แต่อยากรู้ว่าเข้าไปสามคนมันจะเป็นยังไงอะ
ถูกต้อง
เออลองดูไหมเครื่องมันจะ
ได้เดี๋ยว
เข้าสามคน
อย่า
รอดูสามคน
เลยนะ
ยอมพีค
โอเค
เดี๋ยวรอ generate อันนี้ก่อน
ทุกความคาดหมายคนไทยทำได้อย่าไปยอม
ถ้าสามคนจะเป็นยังไง
คนไทยทำได้
คนไทยทำได้
ให้ AI มันสับสน
เออ
เราต้องให้แบบว่าเราต้องไป train AI นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะสอน
เข้าไปได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่รู้
ทำไมมิวหน้าเป็นงั้นน่ะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่พี่มิ้วหล่อนะ
อ้าวอันนี้พี่เหรอ
นี่คือพี่เป็น male ไงแล้วผมเป็น
อ้าวจริงเหรอ
female นี่คือหน้าผมเอง
อุ้ยเอาจริงหนูก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
พี่หล่อมาก
เฮ้ย
ขอโทษนะคะขอตัดผมทรงนี้ได้ไหม
อ่ะปินปินปินแล้วเดี๋ยวเราจะลอง test ระบบด้วยการอัด3คน
อุ้ยรูปนี้หน้าพี่คล้ายพี่กันเลยอ่ะ
เอาละเริ่มละ อวดก็อวดรูปอวดรูปมา
นี่อวดรูปอวดรูป
อย่าง
เดี๋ยวลองทำหน้าแบบนี้
อ่ะแล้วแฟนคลับน้องๆทั้ง3ตอนนี้จองตั๋วมาเกาหลีแล้วนะเออ Pink Space Hotel เมียงดงนะ
เพราะ ว่าอยากได้ลิปแล้ว
โอเคโอเค
มาเราดูสามคนกันดีกว่ามา
อ่ะ
ลอง
ให้น้องเข้าก่อน
พีคมาตรงนี้
มาด้วยกันก็ได้ครับ
3 คนอัด
แล้วเราฝั่งเราเป็นผู้หญิงไหมลองดูไหม
ได้ลองดูลองดู
ไอพี่ช่วยถือ
ตอนนั้น
โอเคอัดในขณะที่น้องๆทั้ง3คนกำลังซนกับการเล่นตู้สติกเกอร์นะคะ
โอเค
เดี๋ยวเราก็จะฝากนิดนึงนะคะ Cashmere Hug Lipstick นะคะลิป
อุ้ย อ๋อกดไปขวา
matte นุ่มๆดุจแคชเมียร์นะคะทุกคนมีวางขายให้เลือกมากถึง10เฉดสีเฉดสีของแต่ละคนนะคะที่
อ่ะเราเป็นนี่ female อุ้ยพี่แบบหน้าหล่อ
สุด
น้องๆเขาถือเนี่ยก็อย่าลืมไปตามไปช็อปตามกันได้เอาให้ขาดตลาดกันเลยนะคะทุกคนหากใครอยาก
อ๋อเป็นโซน
ช้อปปิ้งนะคะก็ไปซื้อตามกันได้เลยที่ Official Account นะคะ Official Store นะคะบ้านน้ำเงินบ้านส้มหรือว่าไปดูที่สถานที่จริง
เอาละ
เฮ้ยตื่น เต้นอ่ะมันสนุกอ่ะ
EVEANDBOY Beautrium ได้เลยค่ะ
ถ้าเป็นสองคนเราต้องลุ้นว่าใครหน้าใครจะติด
หรือว่าจะมีแบบเอ้ยแต่จริงๆมันเป็น layout ที่วางไว้แล้วปะ
อืม
หรือว่าอันนี้มันเป็น
อาจจะเป็นรูปแบบ
Alien Garden หรือเปล่า
ผสมเหรอ
เออไม่แน่นะ
ครึ่งหนึ่งเป็นหน้าพีคครึ่งหนึ่งเป็นหน้าพี่
ขึ้นมาหน้าพี่เออ
ไม่ลุ้นแน่
คือระหว่างที่รออ่ะคือเขาก็มีแบบว่า ad แบบที่สวยมากเลยนะดูแบบ
สีลิปโทนสีลิป
ดูแกลมมาก
คือเหมือนแบบป้ายยาแบบ
มีความ glossy ใช่
อันอื่นอ่ะ โห
โอ้
เฮ้ยได้ป่ะ
เฮ้ย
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 เดี๋ยวนะ
อันนี้คือออฟโรด ออฟโรด
ติดหน้าผมอ๋อมันได้แค่สองคน
เอามาได้สองคน
อุ้ยแต่พี่หน้าคล้ายพี่เป๊กผลิตโชคเหมือนกันนะ
Substance มากอ่ะ
หล่อมาก
Substance มาก
อวดอวดอวด
เฮ้ยอวดไม่มันไม่ติดอุ้ยอยากเห็นหน้าพีคอ่ะเดี๋ยวพี่ออก
อ๋อ มามามาให้เป็น
ถ่ายกับพี่มิว
ได้ได้ได้ครับขออนุญาตนะครับ
อ่ะ มวนจอยกันใหญ่
อุ้ยสนุกนะพี่
ไม่ไปไหนแล้วนะหนูว่าถ้ามีคนมาแฟนๆมาก็คงจะอยู่ตรงนี้แหละเพราะมันสนุกอ่ะ
สนุก ใช่
สนุกเลยถ่ายกับเพื่อนอ่ะ
ทางนั้นเป็น male
เอาน้องเป็น
female
เอ้ยน้องเป็น
เอ้ย
น้องเป็นปีก
ลองเลยหากใครอยากมี moment อย่างนี้นะคะ ตามกันมาได้เลยนะที่ 3CE Pink Space Hotel นะคะ
โอเคขออนุญาตนะ ครับ
เมียงดงนะจ๊ะ หรือไม่งั้นก็อดใจรอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะยกอีเวนต์แบบนี้เนี่ยไปอยู่ที่พารากอนวันที่ 21 22 23 กุมภาพันธ์นี้
อุ้ย
นี่ต้องใช้ปากด้วย
เอาละ
อืม
มา
พี่เก่ง
ลุ้น
เรา
มากเลยอ่ะ
ไหมลุ้นไหม
มาลุ้นกันดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ถึงแบบว่าตัวจะไม่อยู่ในกล้องแต่เสียง
นี่ระหว่าง
พูดเพราะไม่อยู่นี่ด้วย
นี่คือ เพราะว่าอยู่นี่ด้วยโอ้โห
ระหว่างที่รออยู่
ที่รออยู่เสียงมาจากไหนไม่รู้
ระหว่าง ใช่ เสียงมาจากไหนก็ไม่รู้
ใช่
นี่ไงวันวาเลนไทน์อ่ะใครไม่รู้จะไปที่ไหนก็มาที่นี่ได้
ใช่
หรือใครคิดไม่ออก
ยังตีตั๋วมาทัน
คิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไรจริงๆเราไม่ใช่แค่มีลิปเรามีหลายอย่างมากๆ
ค่ะ มีหลายอย่างใช่
ใช่นี่อันนี้เขา display อยู่นี่ตอนนี้เลยนะครับนี่
สวย
อืม
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
มาก
คือแค่ไอ้ photo booth ตรงเนี้ยผมว่าเขา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็ใช้เวลาเยอะมาก
โอ้ my god
ว้าย โอ้โห
<laughs> น่ารัก
โอ้ยอะไรนะ
โอ้
เออ ถ่ายไปลง story ให้แฟน
เดี๋ยวนะเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่คนละ
คลับหวีดกันนิด
อันนี้ของ
รูปครับ
นึง
พี่
อืม
เอาดีๆเราก็หน้าหวานเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ my god
เดี๋ยวน้อง ๆ ทั้ง 3 ไลฟ์เสร็จเนี่ยเขาจะไปดูในเทรนด์นะ
ไม่อยากอวดเหรอ
ไม่อยากอวดเก็บไว้ก่อนดีกว่า
ดูนี่
อืม
สองสาว
อ่ะ
กับหนุ่มหล่อหนึ่งท่าน
โอเค
นี่ครับหนุ่มหล่อครับ
ดีดู
สวัสดีครับ
อ่ะ เราเอารูปสติกเกอร์ทั้งหลายมาโชว์กันตรงนี้ดีกว่า แล้วเราจะมาแบบแกนเขาเรียกว่าอะไรเราจะมาแบบ
โอเคค่ะ
finale ปิดกันตรงนี้นิดนึง
finale ปิดกันตรงนี้
โอเคตรงนี้เลย
อ่ะพี่มิวอยู่ตรงกลางเลยครับ
อ่ะโชว์รูปกันนิดนึงสิ่งที่ได้
อ่ะคนละรูปกันไปเลย
โอเค
รูปยังหล่อ
เราโชว์อะไรกัน
นี
เฮ้ย่โอเค
นี่
สวยมากทุกคน หากใครอยากได้อะไรแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าถ้าเกิดจะบินตามมาที่เกาหลีก็ไม่ติด
ไม่ติดเลย
แต่เผื่อใครว่าอุ๊ยไม่ทันแล้วอะไรเงี้ย รอได้เลย เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่อีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ใจกลางเมืองนะคะ ที่สยามพารากอน 21 22 23 กุมภาพันธ์นี้ แล้วมีไฮไลท์สุดพิเศษคือมีน้องมินนี่
ครับ
G Idol ด้วย
ว้าวโอ้โหใหญ่
ว้าว
สุดใหญ่แน่นอน
แน่นอน
แต่สุดท้ายนี้ด้วยความที่ตอนแต่งตัวเมื่อกี้เมื่อเช้าน้องออฟโรดเขาฝึกความเป็น MC แล้ว
ครับ
พูดปิด เดี๋ยวให้น้องมาพูดของตัวเองก่อน
ครับ
ก็คือแบบฝากผลงานฝากอะไรถึงแฟนคลับนิดนึง แล้วก็ให้ถามน้องมิวแล้วก็น้องกองทัพพีให้เป็น MC หน่อยอ่ะเริ่ม
อ่
โอ้โห
สบาย
า
ว่าที่ MC มือ
เลยคิด
มาที่ MC
หนึ่ง
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นแผนหรือเปล่าคะ
ใช่ จำไว้นะว่าใครทำได้ให้เขาทำไป
ให้เขาทำไป
อ่
โอ้ข้าได้
<laughs> อ่ะเริ่ม
า
ยิน
ฝากผลงานแล้วก็ตัวเองก่อนอ่ะ
เมื่อเช้า
ครับผมก็ยังไงก็วันนี้เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆกับการพาทัวร์ถึงทั้ง
ค่ะ
3 ชั้นนะครับผมของแบบว่า
ค่ะ
3CE Pink Hotel วันนี้นะครับผม Pink Space Hotel วันนี้ก็สนุกมากๆ
ค่ะ
วันนี้ก็ฝากผลงานนิดนึงนะครับผมก่อนกลับไปก็ผมมีซีรีส์
อืม เอ้ย
คู่กับพี่ต้าอู่นะครับผม The Wicked Game ทางช่องวัน
ไอ้ยะ
31 นะครับผมแล้วก็
อ้า
ผมไม่ได้บอกที่ไหนมาก่อน
อุ๊ยสุดพิเศษเลยเหรอไลฟ์พี่เลยนะเนี่ยตื่นเต้น
เตรียมพบกับเพลงผมเร็วๆนี้แน่นอน
ที่แอบซ้อมเต้นกันใช่ป้าฉันเห็นว้า
เอ้
ว
ยแน่นอนนะครับผมแบบอ่ะเตรียม
เตรียมเลยเตรียมเลยครับ
เต้นกันได้เลยนี่เขาเตรียมแล้ว
อ่ะเตรียมไม่พอแล้วอีกหน่อยเล่นละครแล้วร้องเพลงแล้วเป็นพิธีกรหน่อยเลยเอาแล้ว
ได้เลยครับผมก็ยังไงก็งานพิธีกรก็คือได้นะครับผมพร้อมทำอยู่แล้วรันสคริปต์
เร็ว เออ เขาชอบอยู่ในห้องแต่งตัวเขาแบบอุ้ยฝึกเป็นพิธีกรอยู่เลยอ่ะจ้างได้นะ
นะครับผมและใครที่ช่วงวันวาเลนไทน์ปีนี้นะผมใครที่อยากได้ของขวัญไปแบบไปฝากคนที่คุณรักนะครับผมนี่เลยครับแทนความรักก็คือ
อ่ะเริ่ม เออ
Cashmere Hug นะครับผม 3CE Cashmere Hug นะครับผมเลือกสีที่คุณรักแบบว่าได้เลยไปให้กับแฟนๆหรือว่าให้กับเพื่อนหรือว่าให้ใครก็ได้
ค่ะ
ได้กับทุกเฉดสี เพราะว่ามีถึง 10 เฉดสีกันเลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยว สัมภาษณ์ค่ะฝากผลงานก่อนเร็วฝากผลงานฝากฝีเร็วๆ MC เร็วๆโอเคเริ่มเลย
ฝากผลงานก่อน
ค่ะก็ขอฝากผลงานนะคะล่าสุดเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคุณวานร้านชำแล้วก็เกิร์ลูค่ะ
ค่ะ อ่
ครับ
หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ
า
แล้วก็ขอพูดก่อนว่านี่คือวันที่ 2 ของพวกเราแล้ว เราไป pop-up มาหรือว่าใครที่แบบเดินเล่นเมียงดงวันนี้ก็แวะมาได้นะคะเขามีแบบว่าช่วงที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะถ่ายรูป
ใช่
มันมีแบบ
มีมุมให้ถ่ายรูปถ่ายคลิปเยอะแยะมากมายใช่
<laughs> ตื่นเต้นนะไปต่อไม่ถูกอะเหมือนน้องออฟโรดพูดไปหมดแล้วอะ
ยัง
ใครที่นึกไม่ออกนะคะ ว่าจะไปที่ไหนก็วันไทยนี้ก็มาที่เมียงดงแล้วก็แวะ TCE ได้นะคะ
โอเคค่ะน้อง
ครับ
ว้าวตายแล้วพีครับจบเลยครับผม
พีค่ะ โอเคค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลย Happy Valentine's Day ครับแล้วก็ใครที่ยังหา item ที่สำหรับคนที่ทุกคนรักไม่ได้ ก็นี่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเฉดสีไหนก็ตามที่พวกเรากำลังถืออยู่นะตอนนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผม บรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็สุดพิเศษแบบนี้ทุกคนสามารถไปได้นะครับผมก็เริ่มตั้งแต่ week หน้าเนาะก็สามารถทุกคนจะได้รับบรรยากาศนี้ที่เมืองไทยแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปกอดอุ่นๆที่ไทยเลย
มา โอเคอาจจะเป็นภาพกว้างนิดนึงสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆทั้ง3คนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องกองทัพพีคน้องมิวแล้วก็น้องออฟโรดนะคะที่มาอยู่กันในไลฟ์วันนี้นะคะเดี๋ยวฝากนิดนึงทุ่มหนึ่งวันนี้เวลาไทยนะคะพบเจอเจนนะคะแล้วก็น้องมิวได้ในไลฟ์ต่อไปนะคะวันนี้เราทั้ง4คนขอลาไปก่อนก่อนปิดไหนๆก็อยู่ในถกข่าวสาวประเด็นทุก
ใช่
ครับ
คนดีดนิ้วแล้วพูดถกข่าวสาวประเด็นพร้อมกันทีนึงได้ไหม
โอเค
1 2 3ถกข่าวสาวประเด็นบ๊ายบายค่ะ
ถกข่าวสาวประเด็น บ๊ายบายจ้า